รีวิวขาตั้งเครื่องรูดบัตร มีวิธีการใช้งานยังไง มาดูกันเลยนะครับ
เครื่องรูดบัตรผลิตจากวัสดุอะไรคะ
เครื่องรูดบัตรนะครับ วัสดุตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็น bracket ตัวนี้จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ เป็นงานเป็นเหล็กบางนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่น พลาสติกตัวนี้นะครับ
มีสีอะไรบ้างคะ
มี2สีในการใช้งานนะครับ ก็คือมีสีขาวกับสีดำในการใช้งานนะครับ
แท่นวางตัวเนี้ยแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างคะ
แท่นวางตัวนี้นะครับ ก็คือแก้ปัญหาสำหรับลูกค้าที่มีเครื่องรูดบัตร ที่มีขนาดเครื่องที่สูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบหนีบนะครับ เมื่อเครื่องรูดบัตรที่มีขนาดสูงเนี่ย ตัวนี้จะเป็นหนีบ แล้วก็ ข้างล่างตัวนี้นะครับ จะมีตัวล็อกสกรูล็อกนะครับ สามารถที่จะปรับใช้งานได้อย่างนี้นะครับ สามารถที่จะขยาย เครื่องได้นะครับ ว่าเครื่องเรามีขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็สามารถปรับระดับได้แล้วก็ล็อกได้ข้างล่างนะครับ
ช่วยสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูหน่อยค่ะ
วิธีการใช้งานนะครับก็คือ ขาตั้งตัวนี้นะครับ จะมีรูสกรูตัวนี้นะครับสีรูลูกค้าสามารถที่จะยึดติดกับเคาน์เตอร์ได้ หรือถ้าไม่สามารถยึดติดกับเคาน์เตอร์ได้ก็จะมีแผ่นกาว 3M ตรงนี้ติดให้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ สมมุติว่าลูกค้ามีเครื่องรูดบัตรนะครับ ก็สามารถวางเครื่องรูดบัตรตัวนี้ bracket ตัวนี้สามารถที่จะปรับหนีบได้ แล้วก็ล็อกด้วยสกรูข้างล่างตัวนี้นะครับ เมื่อได้ระดับก็ล็อกได้ ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้นะครับ มุมก้มเงยนะครับสำหรับลูกค้าใช้งาน แล้วก็ปรับหมุนได้แบบนี้ได้นะครับ
เครื่องรูดบัตรอันนี้ เหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างคะ
เครื่องรูดบัตรแบบนี้นะครับ เหมาะกับร้านค้าที่เป็นร้าน ขายเสื้อผ้า ขายรองเท้า ขายอาหาร หรือว่าอาจจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆ ที่มีเครื่องรูดบัตรก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ
ถ้าสนใจซื้อสินค้าสามารถสั่งได้ที่ไหนบ้างคะ
ช่องทางในการสั่งซื้อนะครับ ข้างบนนี้จะมี ช่องทาง ID Line แล้วก็เบอร์โทรในการสอบถามนะครับ หรือลูกค้าต้องการติดต่อช่องทาง LINE ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ข้างล่างได้นะครับ เราจะแปะลิงก์มาให้เพื่อง่ายต่อการติดต่อนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของเราครับ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้นะครับ ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ เราจะแปะลิงก์ให้เพื่อง่ายในการติดต่อ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ